สวัสดีครับร้านแป๊ะอะไหล่ยนต์จังหวัดปราจีนครับตัวนี้นะครับเป็นคูโบต้า บี หกพัน โฟร์ wheel เก่าญี่ปุ่นครับพร้อมใช้งานนะ ดูสภาพนะครับเดิมๆจากญี่ปุ่นนะผมขายตามสภาพนะครับร้านร้านเราไม่มีบิ้วไม่มีทำสีครับ นี่ครับเบาะโอเคนะยังมีเบาะมาพร้อม ให้ดูก่อนนะครับ เกียร์แห้งๆเดิมจากญี่ปุ่นนะเครื่อง ก็โอเคนะครับเครื่องแห้งจากญี่ปุ่นไม่ดันไม่ไอ ติดเครื่องขับได้เลยเดี๋ยวจะลองให้ดูทดสอบให้ดู นี่ครับ ยางก็ตามสภาพนะครับตามที่เห็นนะครับ เอาติดเครื่องครับ เผาหัวนิดนึงบิดกุญแจ นี่ครับ อันนี้สายพานมันฟรีอยู่ครับยังไม่ตั้งสายพานนะตั้งสายพานตึงหน่อยนะครับ สายพานฟรี นะครับ ติดเครื่องได้เครื่องไม่ดันไม่ไอ ร้านตามสภาพนะครับกาบเกิบปุตามสภาพราคาถูกหน่อย เข้าเกียร์ให้ดูครับ นี่ครับระบบโฟร์วิวใช้งานได้ เอาหน้าครับ จับข้างนี้มันจะหมุนข้างโน้นนะครับพวกนี้เห็นไหมล้อหลัง จับล็อกข้างโน้นจะหมุนข้างนี้นี่ครับ จับข้างนี้หมุนข้างนี้ เป็นระบบของมันนะครับ ถ้าจะให้หมุนคู่เหยียบที่ตัวนี้ครับเหยียบตัวนี้จะเป็น limited นี่ เหยียบปุ๊บจะเครื่องขับเคลื่อนคู่เลย นี่นะเห็นไหมเพลาหมุนนะครับ อ่าอันนี้จะ พี ที โอ เดี๋ยวจะเข้า พี ที โอ ให้ดู พี ที โอ หมุนนะครับหมุนติ้วๆเลยนะ นี่นะครับ พี ที โอ หมุนพร้อมใช้งาน ระบบโฟโอเค ใช้งานได้ พี ที โอ หมุน ไฮดรอลิกใช้งานได้ครับพอดีมันเกี่ยวไอ้นี่ไว้อยู่นะครับ เลยไม่ได้ยกให้ลองให้ดูนะไฮดรอลิกทุกอย่างใช้ได้ พอดีรถมันเกี่ยวสูงไว้อยู่ ขายตามสภาพเดิมๆครับใครรับสภาพได้ทักมาครับ ศูนย์ แปด ห้า หนึ่ง ศูนย์ แปด เจ็ด ศูนย์ เก้า สาม แป๊ะอะไหล่ยนต์ปราจีนครับตัวเปล่านะครับไม่มีโรตารี่นะ